สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นการ์ดตำนานหุ่นราชาแห่งการล่านะครับผมการ์ดนี้เป็นการ์ดหุ่นย้อมสีนั่นเองนะไอดีนี้ไม่ใช่ดีผมนะครับผมยืมคุณฟ้าเขามาเล่นนะเราไปดูความสามารถของหุ่นราชาแห่งการล่ากันนะครับผม ความสามารถที่หนึ่งนะเมื่อฉันนะครับหรือฝ่ายตรงข้ามนะตกพื้นที่ของตัวเองเนี่ยก็จะมีโอกาส 79 เปอร์ใช้เอฟเฟกต์หิมะหน้าหลัง 5 ช่องนะครับถ้าอัพเต็ม 30 เนี่ย จะสร้างหิมะที่ 80 เปอร์นะครับผมมีนะครับป้องกันการเคลื่อนย้ายอัญเชิญ 50 เปอร์ให้ เมื่อตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาส 50 เปอร์ผนึกการยกเว้นค่าประทางของฝ่ายตรงข้ามนะ ความสามารถที่1เนี่ยมีเอฟเฟกต์หิมะมีป้องกันการเคลื่อนย้ายอัญเชิญแล้วก็มีตกเมืองนะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่ได้รับการยกเว้นนะ มาต่อที่ความสามารถที่2นะครับเมื่อฉันก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือตกแลนด์มาร์คของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส 90 เปอร์เลือกพื้นที่ของฉันนะครับสร้างแลนด์มาร์คแล้วก็เปิดโอลิมปิกเพื่อดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าหลัง4ช่องมาตกนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับทอยเต๋าผ่านฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส 45 เปอร์ถูกส่งไปยังเกาะร้างนะเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามก็จะมีโอกาส 60 เปอร์ยกเว้นข้ามทางแล้วก็เพิ่มค่าผ่านทางคูณ 2 บนพื้นที่ของฉันทั้งหมดนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับ ตกที่ฉันก็จะมีโอกาส 55 เปอร์ขโมยการ์ดดวงของฝ่ายตรงข้าม <laughs> ความสามารถเหมือนจะเยอะเนาะความสามารถที่2เนี่ยมีเปิดโอลิมปิกนะครับมี ฝ่ายตรงข้ามทอยเต๋าผ่านเราเนี่ยก็จะมีโอกาสถูกส่งไปเกาะร้าง มียกเว้นข้ามทาง 60 เปอร์แล้วก็มีขโมยการ์ดดวงนะครับผม ส่วนความสามารถของอัญมณี costume original หุ่นราชาแห่งการล่านะครับเมื่อเริ่ม turn เนี่ยก็จะมีโอกาส 85 เปอร์เลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าไปข้างหน้า 8 ช่องนะครับผม การ์ดนี้นะครับจุดอ่อนของมันเนี่ยไม่มีป้องกันขโมย marble นะถ้าใครนะครับอัพเต็ม 30 ในอีเวนต์เนี่ยจะได้ buff 14 วัน buff 14 วันเนี่ยมีแปลนก่อสร้างแล้วก็มีป้องกันขโมย marble 60 เปอร์ให้นะผมเนี่ยยังอัพไม่เต็มนะครับเลยยังไม่ได้ buff นะ เซตตุ่มจะเล่นก็มีนะครับ ราชาที่ถูกเนรเทศสวิตใบไม้ผลินะครับที่นี้เนี่ยมีเดินหน้าถอยหลัง มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายแล้วก็มีเนเทศใช้ได้2ครั้งนะออฟเนี่ยเป็นออฟเงินกู้นะครับผม จี้ที่2นะหมวกโล่ซุปเปอร์นะครับจี้นี้เป็นหมวกคุมเต๋าป้องกันการบังคับย้ายหรือการดักจับใช้ได้2ครั้งแล้วก็มีชาร์จโล่ทองส่วนออฟเนี่ยเป็นออฟป้องกันการขังคุกนะครับผม จี้ที่3นะครับยมทูตแห่งความตายที่นี้มีแปลนก่อสร้างมีโดรนก๊อปปี้แล้วก็มีสร้างด่านตรวจหรือติดตั้งป้าย stop นะครับออฟเนี่ยเป็นออฟล็อกเมืองคูณ และก็จี้ที่4นะครับมีดปลาหอยทะเลที่นี้นะครับมีป้องกันขโมย marble 50 เปอร์เนาะ เป็นจี้ใหม่อีเวนท์ที่แล้วนะครับ แล้วก็มีนะครับ ตก landmark mark แล้วเรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะ off เนี่ยเป็น off ตัดการ์ดนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่า หุ่น ราชาแห่งการล่านะครับ มันจะเก่งหรือเปล่านะ มา เจอกับ
มาดูกันว่าใคร
President Crow นะ
ก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคน
เราได้ทอยก่อนนะครับ
เลย
President Crow เนี่ยมาในการ์ดเชิญปาร์ตี้บ้านต้องสาบ biker กระต่ายดำ หมวกริชาร์ดไททาเนียมแล้วก็ ช็อกโกแลตรูปหัวใจนะโอ้ยังโหดเลย เราเก็บเบิ้ลไปก่อนเนาะ เดินหน้าถอยหลังนะจากที่ราชาฤดูใบไม้ผลิ
ตกพื้นที่
คือเดินหน้าถอยหลังมัน warp ไม่ได้นะเอาเลือกฟื้นฟูไว้ก่อนนะ warp อ้าวไม่เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้านะจาก costume นะครับ แปนว่าไงแปนติด เมื่อตกพื้นที่ ของฉันหรือฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของตัวเองนะสร้างนะครับ สร้างเอฟเฟกต์หิมะเนาะ คล้ายๆหุ่นนั่นแหละ คล้ายๆหุ่นตัวเก่านะครับ
เลือกพื้นที่
เปิดเทศกาล
ทีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว
เก็บเบิ้ลไว้ก่อน ปั๊บ
12 ตกพื้นที่พิเศษ
โรน ปั๊บเอ๊ะเขามีการวิกไหม
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวไปหาการ์ด ยกเว้น100 เปอร์ก่อน ปั๊บได้ไหมนะ
เมืองที่ต้องการได้เลย
ปั๊บ
เสี่ยงดวง
ไม่ได้นะ
ตกพื้นที่พิเศษ
คือเซตที่ผมเล่นเนี่ยเหมือนจะขาด dimension นะครับ ปั๊บวางกับดักนะ แปนว่าไงโอ้โหขึ้นไป80 เปอร์เลย เบิ้ลไปแล้วนะครับเบิ้ลไปแล้ว แปนไม่ติดนะ
3
ถอย3อ้าว เหมือนก็จะถอยไม่ดีนะ เอฟเฟกต์หิมะมานะครับ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
อัญเชิญ เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วนะ costume นะครับ ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอฟเฟกต์หิมะมา ปั๊บ
เลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลนะ
แลนด์มาร์ค
ติดตั้งป้าย stop ถอยกลับหลัง ถอยกลับหลังถอยกลับหลัง
Double 12
ปั๊บ
เสี่ยงดวง
คือเรา warp ไม่ได้อะ
เก็บไว้ใช้
เราก็จะเล่นยากหน่อยนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ตัด recharge ตัด recharge ไปก่อนตัด recharge ไปก่อน แปนว่าไงแปนติดแล้วนะเอฟเฟกต์หิมะมานะครับ
โปรดเลือกพื้นที่
สร้าง landmark เปิดเทศกาล
ทีมมอบรางวัล
ปั๊บ
ตาฉันแล้ว
ก่อสร้างไม่ได้นะฝ่ายตรงข้ามตก เอฟเฟกต์หิมะของเราเนี่ย ก่อสร้างไม่ได้นะครับ เบิร์นได้ไหมเบิร์นได้นะ
Double 2ตกพื้นที่พิเศษ
ไต้ฝุ่นไหมไต้ฝุ่น ปั๊บ ตกเอฟเฟกต์หิมะบังคับจ่ายเงินนะครับ บังคับจ่ายเงินฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถว ให้จ่ายเงินให้เรา <laughs> ใช่ไหม
ตาฉันแล้ว
ไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่านะ
7
ไม่เก็บแล้วกันเรามียกเว้น100 เปอร์อยู่แล้ว
ตกพื้นที่พิเศษ
เอาอะไรดี ตัด recharge <laughs> ตัด recharge ไม่ได้เพราะเขาไม่ได้อยู่ในแถวเอาการ์ดดวงแล้วกันเนาะ
เสี่ยงดวง
โดนเรายังอยู่นะไปกลับเมือง ปั๊บ เกิดอะไรขึ้น เหมือนจะไม่มีอะไรเนาะ
โปรดเลือกพื้นที่
ถ้าเรา เปิดโอลิมปิก
สร้างแลนด์มาร์ค
ติดตั้ง stop เราปล่อยให้เขาโดนขังไว้ก่อนไง ถ้าเกิดเขาหลุดมาแล้วเขาไม่ตายเนี่ยข้าจะตอบโต้เราได้นะ ตอนเนี้ย เขาโดนตัด recharge ไปแล้ว
Double
หมวกหมดไปแล้ว ปั๊บก่อสร้างไม่ได้นะ
ยอด
ถูกบังคับจ่ายเงินนะครับ ใช่ไหม ไม่ใช่ดิ <laughs> จ่ายค่าบันทางให้เรา
ตกพื้นที่พิเศษ
เหมือนป้องกันขโมย marble เขาจะออกเนาะ ถ้าป้องกันขโมย marble เขาออกเมื่อกี้ล้มอะไรนะ กลับเมือง
ตาฉันแล้ว
อัญเชิญ เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้านะ ไปเลยไหมไปนะครับ ปั๊บ
เสี่ยงดวง
ติด ไม่มีอะไร <laughs> ผมว่าจะ เกิดอะไรขึ้น mark แล้วเรียกนะ
เจ๋งอะ
mark แล้วเรียก ถ้า mark แล้วมันเรียกมันจะไม่เปิดโอลิมปิกนะ เปิดไปก่อน
Double 2
ปั๊บ
พื้นที่พิเศษ
เอาอะไรเดียกับดักเนาะปั๊บ ไปแถวใช่ไหม เกิดอะไรขึ้น ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้รับการยกเว้น มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
บอสซัมนะครับผม
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
บอสซัม ว้าว โคตรตึงเลย เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้า ไปข้างหน้า8ช่อง <laughs> ปั๊บ เอ้าไม่เปิดเทศกาลนะ เดี๋ยวเราจะไปเอาฟื้นฟูนะเก็บเบิ้ลไว้ก่อน เอาเล่น turn ต่อไป
12
ปั๊บ
พื้นที่พิเศษ
ฟื้นฟูนะครับ เราไปวางเมืองก่อนไหม ไม่เอาดีกว่าปั๊บ
โปรดเลือกพื้นที่
ผนึกการยกเว้นข้ามทาง แต่ว่าเขามี ปกป้องอยู่นะ
ตาฉันแล้ว
ขอเนาะอยู่แถวนี้เนาะ
5
ขโมยมาเบิ้ลแต่ก็มีปกป้องอยู่นะเราไม่สร้างนะถ้าสร้างเดี๋ยวซากุระขึ้น ถ้าซากุระขึ้นเดี๋ยวเขา เล่นปั๊บโจมตีเราได้เลย
ตกพื้นที่พิเศษ
เขาเลือกโดนมานะ ซากุระขึ้นนะครับ สไลด์
ตก
มาแล้วมาแล้ว เลือกอะไรเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์กอันนี้โดนก๊อปปี้เราติดนะ เอฟเฟกต์หิมะมานะครับ สไลด์อีก <laughs> สไลด์อะไรเยอะแยะ
ตก พิเศษ
บังคับย้าย เกิดอะไรขึ้นอ๋อเสียโดนไปนะ ถูกบังคับย้ายปั๊บ
ไม่นะ
ยกเว้น ยกเว้นค่าบันทางนะ
Double 12
ไงยังไง
เสี่ยงดวง
เก็บการ์ดนางฟ้า ซากุระขึ้น
พื้นที่พิเศษ
สร้างโดรน โอ้ได้รับโดรนเลือกโดรนนะเขาเลือกโดรน วางเมืองไว้กันโคตรดีเลยนะ มีกุหลาบไหมเนี่ยโอ้มีกุหลาบด้วย
12
อ้าวอ้าวอ้าว มีอะไร <laughs> อ้าวงั้นแหละ
6
ถอย6กับหลังมานะยังไง
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บ เอฟเฟกต์หิมะขึ้นนะ เครียดเลยอย่างเงี้ยฝ่ายตรงข้าม ติดหมวกนะครับดูดไปทีนึงนะ
ตาฉันแล้ว
มาสไลด์ สไลด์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 มั่งนี่ปั๊บ
ใช้การแลนด์มาร์ค
47M ใช้
การ์ดป้องกัน
ตัดการ์ด
ไม่นะ
มีตังค์ไหมนะ มีตังค์นะจากออฟเงินกู้นะเดี๋ยวเราจะเบิ้ล2
Double 2
ปั๊บบังคับจ่ายเงิน stop มา
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลนะ
ฟีบ้าระวัง
เสียโดน
ตาฉันแล้ว
เสียดายเนาะเราไม่มี dimension น่ะเซตเนี้ย ถ้ามี dimension น่ะ
Double
มันน่าจะ warp ได้ถ้า warp ได้ก็น่าจะโจมตีเยอะขึ้น
พิเศษ
ขโมยมาเบิ้ลไหมล่ะ รับการ์ดดวงดีกว่า
ที่หลังละกัน
เราไม่มีการ์ด ปั๊บ mark เรียก
ตาฉันแล้ว
ไม่มีอะไร ถ้า mark แล้วมันเรียกอ่ะจะไม่เปิดโอลิมปิกนะ เนี่ยข้อเสียของการ์ดที่มีเปิดโอลิมปิกแล้วก็
ที่พิเศษ
ใส่มีดปลามา ปั๊บ ยังไงโอ้โหป้องกันขโมย marble เขาติดโคตรดีเลยนะ
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลติดหมวกนะ มันขาด dimension เนาะ เบิร์น2ได้
2 ตกพื้นที่พิเศษ
ถ้าเกิดเขา recharge ใหม่เนี่ย วุ่นวายเลยนะ กว่าจะล้มเขาได้เนี่ย <laughs> เหนื่อยเลยอะ ดูดเข้าไปทีนึง ติดโคมกันเนาะ ใช่ เรายังเหลือโดนอีก เขาก็เสียโคมป้องกันไปตอนที่ตกเอฟเฟกต์หิมะนะ
3
อ้าวถอยมาเบิ้ลแล้วนะ
พื้นที่พิเศษ
ได้ item อะไรเนาะ ตัด recharge อ้าว
สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ
ไลท์ โอ้ชาร์จโอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
เอฟเฟกต์หิมะขึ้นนะ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวนะ
<laughs> สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บ
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาล
เปิดพิธีมอบรางวัล
เล่นยากเนี่ย <laughs> ไม่มี dimension เนี่ยไปโจมตีเขายากนะ
2
ต้องรอ
พื้นที่พิเศษ
จี้ support มันมาอ้าวโอ้ชาร์จนะผมตัด recharge ไปแล้วก็โอ้ชาร์จ ว่าไง
ตาฉันแล้ว
แปนไม่ติดนะ ทำไมแปนไม่ติดน้องเอ้ย ทำไงดีนะ
12 ตาฉันแล้ว
แปนไม่ติดอีกแล้วโอ้ย5ได้ไหม
5
ได้
ตกพื้นที่พิเศษ
บังคับย้ายเอา ติดโดนโอ้ยติดโดน มาเนี่ยเนาะปั๊บ <laughs> อยู่ห่างมาหน่อย ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
stop วาง
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดโอลิมปิก
สร้างแลนด์มาร์ค
วาง เอาเพื่อนเอา
12
ถอยสองกับหลังไปนะ อ้าวถอยข้ามหัวส่งไปก่อนล้างนะ หมาเฉยเลยถอยข้ามหัวส่งไปก่อนล้าง45 เปอร์
6
ง่าย สไลด์นะโอ้ยสไลด์เก่งเกิน เพิ่มค่าบันทาง หิมะมา สไลด์อีกใช่ไหมเนี่ย
ตกพื้นที่พิเศษ เก็บไว้ใช้ที่หลัง
<laughs> ยกเว้น100 เปอร์ ทำไมจะโจมตีเขาได้เนาะ
ตาฉันแล้ว
หวาไปหาฝ่ายตรงข้ามนะเมื่อเรา mark ตัวเนาะ ไปไหม ไป ปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
จะเอาบังคับย้ายหรือ discharge ดีเอา discharge ดีกว่าปั๊บ ถ้าเกิดเรา ถ้าเราตกเมืองเราตกเมืองดีกว่าปั๊บ เดี๋ยวโดนใช่ไหมเอฟเฟกมา เรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถว ตอนนี้เรา warp ได้สบายแล้ว
2
แต่เราก็ warp ไม่ได้เพราะว่าเราไม่มี warp บังคับย้าย ปั๊บ ยังไง บังคับจ่ายเงินก่อน เมืองแพงของเราอยู่ไหนนอ สบายสบายปิดผนึกการยกเว้นด้วยนะเดี๋ยวเราจะเปิดโอลิมปิกนะ
โปรด พื้นที่
ตรงนี้เนาะปั๊บเอ้าเปิดไม่ถึงโธ่ทำไมไม่เปิดตรงนี้ <laughs> ปิดผนึกการยกเว้นนะ ไม่มีอะไรเหมือนกันแหละ ขายยอม
ยอดตาฉันแล้ว
ไม่ยอมนะครับไม่ยอมนะ ไม่เดินหน้าถอยหลังด้วยนะ
9ตกพื้นที่พิเศษ
โอ้ชาร์จ เดี๋ยวเรากลับ แลนด์มาร์คเราปั๊บ มาร์คเรียก ขังอีก ไม่รับการยกเว้นนะเนี่ย <laughs> ล็อกตัวล็อก marble ไว้ เบิร์นได้
12
อ้าวส่งไปก่อนล้างเอ๊ะ <laughs> ส่งไปก่อนล้างแต่ที่เขาจะได้เนี่ยจะได้จ่ายตังค์นะ
6
ถอย6มา ลงหิมะแล้วนะเสียโคมป้องกันไปอ้าววาร์ปไปหานะเดี๋ยวเรา วาร์ปลงแท่นดีกว่าปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
เอา โดรนแล้วกันเนาะ ปั๊บแปนว่าไงลูก แปนติดเอฟเฟกต์มา ปิดผนึกการยกเว้น
สร้าง
stop มา
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลโอ้ยล้มละลายเลย ตาเนี่ยกินเวลาไปยาวนานมากๆล้มละลายนะ
ยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน
มา เจอกับ พระอภัยมณีนะครับผม
คอยดูนะว่าใครจะได้เล่นก่อน
พระอภัยมณีมาใน หมวกราชายถูกเนเทศ เกาะที่ซานต้าอาศัย
เย้
ขาปิบาล่ากุหลาบต้องสาบ
พอ เลย
เพชรสีน้ำเงินโล่ซุปเปอร์โอ้โหอย่างตึงเลยทุกคน เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้า ไป
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บ stop วาง หลังดีกว่าปั๊บ เก็บเบิ้ลไว้ เล่น turn ต่อไปนะ
Double 12
ปั๊บยกเว้น100 เปอร์ เก็บ
ไว้ใช้ทีหลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ
เอาฟื้นฟูไว้ก่อน กันพลาด ปั๊บ
ตาฉันแล้ว
แปดไม่ติดนะ เราก็จ่ายเมืองไว้ก่อน
Double 12
กระจายเมืองไว้ก่อนเอ้าแปดไม่ติดเลยนะ
แล้ว 11
ปั๊บ
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ไปไหนดีจ๊ะ มาลายแรกเนาะ ปั๊บ
เสี่ยงดวง
ไม่เก็บ
ตกพื้นที่พิเศษ
เพิ่มค่าบันทางแล้วกัน ปั๊บ สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
ท็อปวาง
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดโอลิมปิก
สร้างแลนด์มาร์ค
เอา เขาเลือกโน้ตดนตรี2นะ โน้ตดนตรี2เนี่ยเจาะฟอง กับทาสีเนาะ
2 ตกพื้นที่พิเศษ
มาแล้วมาแล้ว แปนติด เอฟเฟกต์หิมะมา
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงเอ่ย วิญญาณไม่มานะ
พื้นที่พิเศษ
วิญญาณของพระไม่มา ไต้ฝุ่น ปั๊บขโมยมาเบิ้ลอ้าวเสียโดนไหมนะก่อสร้างได้ปะเนี่ย ดีนะไม่โดนเอฟเฟกต์ก่อสร้างไม่ได้ด้วย มาแล้ว วิญญาณอนุบิส ไงครับ
Double 12
ถอย 2ไปนะ ชนปั๊บ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายออกนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ
11
กุจี้นี้มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอ๋อ buff เขามี buff ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอยู่นะ อ๋อผมใส่จี้มาผิดนะทุกคน น่าจะใส่จี้ก่อลอยฟ้าราชาให้ถูกเนเทศมา ยังไงอย่าเพิ่งไปเพื่อน
ตาฉันแล้ว
เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้านะเดี๋ยวเราจะ เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
แล้วก็ เลือกบังคับย้ายดีกว่าปั๊บแล้วก็กลับเมืองนะครับ ปั๊บเอา mark แล้วเรียกโธ่ไป mark ก็เรียกเฉยเลยเอาเรียกนะ หมวกเขาไม่กันเหรอ ติดก่อสร้างไม่ได้นะครับ เหมือนจะขโมย marble เขาด้วยนะแต่ว่าป้องกันขโมย marble เขาออกนะ
ยอด
แล้วก็บังคับย้ายปั๊บ
ยอด
เรียบร้อยโอ้โห พอเล่นได้อยู่นะเนี่ย
ลงทุน
ก็พอเล่นได้ทุกคน นะ <laughs> แต่มันเล่นยากหน่อยเพราะว่ามันไม่มี dimension อ่ะโจมตีมันจะน้อยลงหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครทำการ์ดนี้มาก็นี่เอามาเล่นกับที่นี้ก็ได้มันมีป้องกันขโมย marble ไง ไม่แน่ที่นี้อาจจะช่วย save ชีวิตก็ได้นะครับ หรือถ้าใครไม่อยากจะวุ่นวายก็เลือก ไอ้หุ่นตัวเก่าอ่ะ หุ่นตัวเก่าอ่ะมันน่าจะ ดีกว่านี้แต่ว่ามันก็จะไม่มีไอ้ทอยข้ามหัวแล้วส่งไปก่อนล้างไง แต่ไอ้ทอยข้ามหัวส่งก่อนล้าง <laughs> บางจังหวะมันก็ดีบางจังหวะมันก็ไม่ดีเนาะอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะใครสนใจการ์ดนี้ก็ไปจัดกันได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย